You're listening to a day podcast, podcast for all things creative.
อดีตของปัจจุบันพอดแคสต์ สารพัดเรื่องราวของสารพันสิ่งของในอดีต
ค่ะ กลับมากันแล้วกับอดีตของปัจจุบันนะคะ พอดแคสต์ของผู้ที่ให้เล่าแล้วก็ a day ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ยุ้ยกนกพันธ์ค่ะ
ค่ะ เตยมนต์ศรีชานะคะ
ค่ะ เราจะแนะนำตัวกันไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่านี่จะเดินทางถึง
<chuckles>
สี่สิบเทปแล้วก็ตาม
เทปเท่าไรแล้ววะ ใช่
อ่า กลัวคนจำชื่อไม่ได้นะ
อืม ค่ะ
อ่ะ วันนี้ก็จะหยิบของที่เรียกว่าน่าจับ target ของผู้หญิงได้มากกว่าของผู้ชายหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่า
อืมหรือเปล่าอืม
ก็คือเราจะมาพูดกันเรื่องการเตรียมตัวก่อนที่จะแต่งงานเนาะ เออ ความสวยความงามต่างๆ จะบอกว่านี่เป็น topic หลักนะทุกคน
เออๆ ๆ
เพราะเชื่อไหมว่าอีเวนท์ที่ทำให้คนเลิกกันมากที่สุด ตอนที่จะแต่งงานคือการเตรียมจะแต่งใช่เช่น
จริงเหรอ การแต่งงานเนี่ยเหรอ?
ตั้งแต่อ่ะ เจ้าสาวเจ้าบ่าวยกมือนะคะ ว่าแบบใครเจอปัญหานี้บ้าง เช่นตั้งแต่เลือกชุด เลือกร้าน สินสอด
อ
โดนืหมด
ม
สามข้อนี้ทำให้คนเลิกกันก่อนแต่งงานนี่มานักต่อนักแล้วใช่สามารถทำสถิติได้นะคะ
มากมายใช่ไหมเออ ตายแล้ว
ใช่ คือจะ เราจะมาพูดกันว่า อ่ะ เจ้าสาวหลายคนเนี่ย มีใครเคยประสบปัญหาถกเถียงกับครอบครัวและคนรักเกี่ยวกับชุดและเครื่องประดับที่จะสวมใส่ในงานแต่งบ้าง
โอ๊ย มีแน่นอนอืม
เออเรียกว่ายิ่งบ้านไหนมีเครื่องประดับให้เลือกเยอะเนาะ ปัญหาก็จะยิ่งแยะตามไปด้วยนะคะ
จะยิ่งเยอะ
ใช่ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ
อืม
ความชอบส่วนตัวกับความเหมาะสมบางทีมัน มันไม่ได้ไปด้วยกันน่ะเออ
อืม
บางคนอาจจะใส่แบบ อยากจะใส่กระโปรงหางปลาจ้ะ แต่ว่าแบบอยากจะจัดริมชายหาดอย่างเงี้ย <laughs> นึกออกปะ
ก็ลงไปว่ายน้ำเลย อย่างงี้เหรอ
เออ ซึ่งต้องบอกว่า
อืม
อ่ะ หลายคนอาจจะคิดว่าแล้วราชวงศ์มีปัญหาบ้างไหม
เออเครื่องเพชรเยอะเนาะ
นู่นนี่นั่น
แบบ Protocol ก็มาก
ใช่ แน่นอนว่ามันก็คงมีเนาะ
อืม
แต่ว่าวันเนี้ยราชวงศ์ที่เราจะหยิบมาพูดกันนะคะ ไม่ค่อยมี เพราะว่าเขามีโปรโตคอลที่เข้มข้นมากเรื่องนี้เนาะ
อืมเพราะอะไรเขาบังคับเลย อืม
ราชวงศ์วันนี้นะคะ ที่หยิบมาพูดกันคือเป็นเรื่องของโรมานอฟนั่นเองค่ะ
ค่ะ
เขามีมาตรการในการขจัดปัญหาเรื่องเครื่องประดับของเจ้าสาวเนาะ ด้วยมีข้อกำหนดที่ชัดเจนเลยว่าเจ้าสาวราชวงศ์โรมานอฟทุกคนที่มียศตั้งแต่ Grand Duchess ขึ้นไปเนี่ย จะต้องสวมเสื้อผ้าแบบไหน ใส่เครื่องประดับแบบไหนเนี่ย เพื่อคงไว้ซึ่งสถานะอันเข้มแข็งบ้าง
อา
ค่ะ
อืมเครื่องแบบเครื่องแบบเจ้าสาวเออ
ซึ่งอ่ะตัวอย่างแรกเลย ใช่ Grand Duchess Maria Pavlovna นะคะ เป็นธิดาแกรนด์ดยุคพอสมเด็จอาอีกคนของนิโคลัสที่สองเนาะ คือเขาก็จะบ่นว่าเนี่ยชุดแต่งงานของฉันนะแม่งเหมือนเสื้อเกราะเลย คือมันหนักมาก น่ารำคาญมาก แล้วก็แบบรกรุงรังไปหมดแต่งตัวเหมือนคนงี่เง่า
เหรอ?
<laughs> ด่าเยอะมากอะไรเงี้ย แบบน้ำหนักที่ใส่เนี่ยเดินลงไปล้มแล้วขยับไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
เออ
เออ เขาก็จะมีข้อบ่นว่ามันเยอะมาก
อืม
ซึ่งวันเนี้ยเดี๋ยวเราจะให้เตยขยายนิดนึงว่าอีเยอะรกรุงรังแต่งตัวเหมือนคนโง่เสื้อเกราะเนี่ยที่เขาพูดกันเนี่ยมันมีโปรโตคอลอะไรบ้างอืม
มาดูกัน มันมีอะไรบ้างเออ เดี๋ยวเราจะแบบ คือจริงๆอ่ะ เหมือนแบบว่าโรมานอฟอ่ะ มีโปรโตคอลของชุดเจ้าสาวที่แบบเป็น top tier ต้องใส่อะไรบ้าง คือ
อืม
เราอ่ะ adapt ได้บ้าง แต่ว่าชุดต้องเป็นแบบนี้ และของที่จะใส่บนหัวเราต้องเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะแบบให้ดูให้ขึ้นดูมีอะไรบ้าง
อืม
จะมีทั้งหมดหกชิ้น เครื่องประดับหกอย่าง
เยอะมาก
อ่ะ อันแรกก็คือจะต้องมี Nuptial Crown จะเป็นมงกุฎเล็กๆ ใส่ตรงนี้ ตรงหัวเนี้ยค่ะ เหมือนแบบมงกุฎเล็กๆเงี้ยเนาะ ซึ่งไอ้มงกุฎอันเนี้ย
อืม
ก็เห็นภาพมันก็จะเป็นแบบกำมะหยี่แบบขึ้นโครงเป็นเงินประดับเพชรใช่ปะน้ำหนักก็ค่อนน่าจะหนักอะเพราะเพชรมันพันกว่าเม็ดอะพันห้าร้อยกว่าเม็ดอย่างงี้
หนักแน่นอนค่ะอืม
อืมใช่ก็คืออันเนี้ยก็คือคลิปใส่ใส่ติดกับผมเจ้าสาวให้มันอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วไม่พอคือแม่งบ้านนี้ใส่มงสองอัน คือมีมงตรงนี้แล้ว มีมงข้างในอันหนึ่งมงตรงนี้คือคือ tiara คือ
อืม
nuptial tiara อันเนี้ยคือเขาเรียกกันเล่นๆว่าเป็นแบบ tiara เจ้าสาว เพราะว่าก็คือทุกคนต้องใส่เหมือนกันเนี่ยก็ต้องมาเบิกไปใส่ใช่ปะอันเนี้ยจะเป็น
อืม
tiara ที่แบบตรงกลางเป็นเป็นเพชรสีชมพูแล้วก็แบบมีระย้าแบบห้อยๆอะไรเงี้ยเดินมันก็จะเขย่าไปด้วยอะไรเงี้ยนะเออก็คือเป็นของหนักอยู่เหมือนกัน
โอ้ ใช่ จริงๆจะบอกว่าอันนี้สวยมากเออเป็นอันที่เราชอบที่สุดอืม
สวยสวยแล้วขึ้นให้ดูใช่เราก็ชอบเหมือนกันสวยมากอ่ะไม่พอนอกจากแบบไอ tiara ตัวนี้แล้วใช่ไหมจะมีตุ้มหูเป็นรูปเชอร์รี่ซึ่งแบบหนักมากแต่เขาแบบวิธีการใส่คือต้องต้องคล้องกับหูอย่างงี้ไม่ได้ไม่ได้ใส่ตรงนี้นะคล้องอย่างงี้คล้องอย่างนี้ลงมาแล้วก็ห้อยลงมาอย่างงี้เป็นรูปเชอร์รี่อืมสองข้าง
มันต้องใช้แบบ โอ้โฮทั้งอันน่ะค่ะ
เป็นทองใช่ทั้งหูเขาก็บอกว่าถึงแม้ว่า
อืม
คือก้านมันเป็นทองใช่ไหมถึงแม้จะห้อยแบบนี้แล้วอะก็ยังมีคนโดนหูบาดต้มหูบาดหูบ่อยเพราะว่ามันหนักมันถ่วงอยู่อย่างงี้ใช่ป่ะแต่ว่าไม่ต้องใส่เพราะว่าเขาบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นตุ้มหูของแคทเธอรีนมหาราชินีเพราะฉะนั้นต้องคงไว้ซึ่งเกียรติ
อืม
ก็คือต้องใส่เพชรของพระนางนะคะ
สวยต้องยอมทนค่ะ
เออส่วนต้องต้องทนนะคะนิดนึงไม่พอค่ะก็อ่ะเนี่ยคืออันเนี้ย
อืม
Grand Duchess Maria ใช่ไหมเมื่อกี้ที่บอกไปนางบ่นว่าแบบอันเนี้ยมันหนักมากจริงคือนางใส่ไม่ไหวตอนที่อยู่ในงานต้องเอาออกมาถอดออกมาแขวนไว้เนี่ยคนเห็นแล้วก็ขำว่าแบบแต่กูหนักจริงก็ต้องถอดออกอะไรเงี้ยนะเออไม่พอก็คือจะมีสร้อยคอตรงนี้คือชุดชุดเจ้าสาวมันออกมันจะเป็นแบบเนี้ยเออมันจะเป็นปาดเออต้องต้องโชว์คอ
อืม มันจะปาดไหล่เพราะฉะนั้นสร้อยเนี่ยจะเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นแบบ
ระยาแบบอย่างเงี้ยเป็นหยดน้ำลงมาเดี๋ยวเปิดรูปให้ดูก็คือก็หนักเหมือนกันอันนี้คือแบบหนักไม่ต่างไปกับน้องเชอรี่นะคะไม่พอก็นอกจากนั้นคือตรงตรงคลิปตรงหน้าอกอ่ะก็จะมีต้องมีอีกอันหนึ่งเป็นคลิปติดตรงนี้ซึ่งบางทีก็คือเอาไว้ติดกับไอ้ผ้าคลุมให้มันมีตรงเนี้ยแล้วก็คลิปติดอันใหญ่ๆเป็นรูปโบแบบเดี๋ยวจะเป็นทรงโบแต่ว่าข้างในก็เป็นช่อดอกไม้อลังการประมาณนึงอืมค่ะแล้วก็ต่อจากนั้นไม่พอก็คือมี
เออ อืม
bracelet ก็คือใส่กำไลข้อมือกำไลข้อมืออันเนี้ยก็ใหญ่เหมือนกันคือเพชรเยอะมากเขาบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นของเก่าที่แบบว่าคือ มันมาตั้งแต่สมัยแบบศตวรรษที่สิบแปดคือใส่งานแต่งงานมาตลอดทุกคนต้องใส่เพราะทุกคนเคยใส่มาก็ต้องใส่ต่อไป
อืม <chuckles>
อ่าโอเคอันเนี้ยก็คือหกชิ้นหลักๆที่เป็นอัญมณีหลักที่แบบแปะแปะบนตัวเราใช่ปะส่วนชุดก็จะบอกเลยว่าต้องเป็นชุดคอปาดต้องเป็นลายแบบนี้อย่างเงี้ยแต่ถามว่าเปลี่ยนบ้างได้ไหมก็เปลี่ยนได้อย่างเช่นลายปัก
อืม แต่มันจะเป็น detail เล็กมาก
ของชุด
ๆ ที่สามารถเปลี่ยนได้นะ
ใช่ ทรงชุดเหมือนเดิมนะแต่ว่าเปลี่ยนลายได้หรือแบบผ้าคลุมสมมติผ้าคลุมเจ้าสาวเงี้ยบอกว่าขอใช้ของแม่ได้ไหมอันเนี้ยก็ได้เพราะมันต้องมีแต่ว่าแบบอะไรที่มันไม่มีแล้วขอใส่อะมันจะไม่ได้เออแต่บางอย่างที่มันมีมันมันมันพอเปลี่ยนได้บ้างก็คืออาจจะปรับไปสิบเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
อะไรเงี้ยนะของชุดที่ต้องใส่เออ
ใช่ซึ่งสาเหตุที่มันต้องมีการกำหนดเครื่องแต่งกายนะคะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของพระเกียรติเท่านั้นเลยนะคะอย่างที่เตยบอกว่า
เออจริงไม่มีเหตุผลอะไรมากกว่านั้น
แบบอันนี้ก็ต้องใส่เพราะสืบทอดมา อันนี้ก็ต้องใส่เพื่อเป็นการบอกว่า
ใช่
เฮ้ย ฉันยศเท่านี้แล้วนะ อะไรเงี้ยค่ะ
เออ
ซึ่งเหมือนกับว่า อะ เจ้าสาวของราชวงศ์ที่มีตำแหน่งตั้งแต่ Grand Duchess ขึ้นไปเนี่ย คือรวมไปถึงเจ้าสาวจากต่างชาติด้วยนะที่มียศหลังจากการสมรสเป็น
ถ้าแต่งมา
Grand Duchess แล้วเนี่ย คือเขามีสิทธิ์ได้ขึ้นเป็นซารีนาหรือมารดาของพระเจ้าซาร์ในอนาคตเนาะ
อืม
มันก็เลยเรื่องพระเกียรติมันเลยสำคัญมากนะคะ
อืม ใช่
แต่ทางกลับกันเนี่ย ถ้าเจ้าสาวเป็นสายเลือดราชวงศ์โรมานอฟ หรือสมรสกับสมาชิกราชวงศ์โรมานอฟที่มียศต่ำกว่าแกรนด์ดยุคหรือแกรนด์ดัชเชสเนี่ย เช่น เจ้าชายเจ้าหญิงเนี่ย
เจ้าชายอืมไม่ต้อง
ก็อาจจะไม่ต้องสวมชุดหรือเครื่องประดับตามพิธีการแบบนี้ก็ได้
ใช่ก็จะแบบเป็นข้อยกเว้นไปไม่ต้องใส่โชคดีไป
ใช่ค่ะ ใช่ ซึ่งในหลัง หลังจากการ ล่มสลายของราชวงศ์โรมานอฟอะนะคะ เพราะอย่างที่เรารู้กันเนาะว่าราชวงศ์ก็แบบว่าเออผ่านการปฏิวัตินู่นนี่นั่นทำให้แบบสุดท้ายแล้วอะเครื่องประดับพวกเนี้ยมันเรียกได้ว่าสูญหายเยอะมากทุกคนคือมันแบบกระจัดกระจายอะค่ะจากจากสถานการณ์ความวุ่นวายทั้งหมดเนาะเครื่องประดับต่างๆรวมไปถึงเครื่องเพชรที่ใช้ในพิธีแต่งงานเนี่ยส่วนใหญ่ก็เรียกได้ว่าประสบเคราะห์กรรมใกล้ๆกันเลย
ปฏิวัติอะไรอย่างงี้อืม เออ เออ
ใช่แต่แต่ชิ้นที่เราจะหยิบมาเล่าในวันนี้ค่ะมาแล้วนางเอกของเรามาแล้วเขาชื่อว่ามงกุฎ
เออ
The Nuptial Crown นะคะซึ่งใช่
The Nuptial Tiara ใช่ ตรงเนี้ย ที่ใส่ข้างบน
ใช่นะคะ
อืม
หลังเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูอ่ะคือน้องคนเนี้ยหลังจากที่มันสูญหายไปจากการปฏิวัติเนี่ยคือน้องกลับมาเดบิวต์อีกครั้งนะคะคือในปีหนึ่งเก้าห้าสามแต่ไม่ได้เดบิวต์อะไรเกี่ยวกับราชวงศ์นู่นนี่นั่นเลยคือน้องอ่ะไปเดบิวต์ในวงการความงามทุกคนคือน้องอ่ะเป็นมงกุฎนางงาม
อืม กลายเป็นมงกุฎ เออ คืออันเนี้ยตลกมากเลย
อืม
คือจากแบบเราเห็นว่าแบบต้องเป็นเจ้าสาว top tier ใช่ไหม Grand Duchess ถึง่ใส่ใช่ปะ
ใช
แต่ว่าอยู่ดีๆอ่ะมันหายไปหลายปี แล้วก็โผล่อีกทีคือแบบถ่ายทอดสดนางงาม
อืม
แล้วก็มีคนใส่มงกุฎอยู่นี่เป็น Miss Universe
จ้า
อะไรอย่างเงี้ย ก็สร้างความแบบตื่นตระหนกตกใจให้กับคนจำนวนมากว่าอ้าวไปอยู่งั้นได้ไง มันโอเคไหมอย่างเงี้ย เพราะว่าจริงๆอ่ะต้องบอกว่าไอ้ของพวกเนี้ยที่เขาใส่กันในวันแต่งงานอ่ะ
ใช่
มันถือว่าเป็นแบบ
พระเกียรติสูงสุด
เหมือนเป็นเออ เหมือนเป็นแบบ crown jewels ที่คือเจ้าสาวใส่เราต้องคืนอ่ะ คือมันต้องคืนแล้วมาเบิกไปใส่ใช่ปะ คือคนที่ใส่ได้มันต้องเป็นคนระดับสูงเท่านั้น
อืม
การมาใส่ให้มิสที่เป็นนางสาวอันนี้มันแบบ
รับได้ไหมอะไรอย่างงี้อืม
ไม่โอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ย อ่ะแต่ถามว่ามันไปอยู่นั้นได้ไงใช่ปะ แล้วคนที่ใส่วันนั้นน่ะก็คือเป็นนางงามชื่อว่าอามิคูเซล่า เออ ก็คือแบบนั่นแหละ
อืม
เป็นนางงามเชื้อสายฟินแลนด์ แต่ว่ามาจากแคลิฟอร์เนีย
อา
อ่า ก็ได้รับเกียรติสมกุฎอันนี้นะคะ ซึ่งอันเนี้ยต้องบอกว่ามันเป็นมงกุฎอันเดียวกับที่ ถ้าเราเคยเห็นภาพนิโคลัสตอนแต่งงานกับ เอ่อ อเล็กซานดราใช่ปะในภาพจะเห็นว่าซารีนาก็ใส่มงกุฎอันนี้เหมือนกัน
อืม
แล้วก็มีคนเอามาเทียบภาพว่าเนี่ยมันคือมงกุฎของซารีนานะ ไปใส่ได้ยังไงอะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างจะแบบ
อืม
เป็นข้อถกเถียงกันใช่ไหม แต่คราวเนี้ยต้องบอกว่าไอ้ความเป็นมาของมงกุฎไอ้ Nuptial Crown อันเนี้ยก็ค่อนข้างซับซ้อนอยู่เหมือนกัน นี่เขาหาข้อมูลมาว่ามันไปอยู่กันได้ไงใช่ปะ ก็บอกว่าจริงๆอ่ะไอ้ตัว Nuptial Crown อ่ะ เอ่อ แต่แรกเลยก่อนที่มันจะมาเป็นมงกุฎเจ้าสาวเนี่ยมันก็ถูกสร้างมาเก่าตั้งแต่สมัยประมาณแบบซาร์นิโคลัสที่หนึ่งอะไรเงี้ย หรือบางคนบอกว่าเอออาจจะแบบเก่ากว่านั้นอีกใดๆก็ตาม คือเราไม่แน่ใจว่ามันสร้างมาตอนไหนกันแน่ แต่ว่าเมื่อมันสร้างขึ้นมาเนี่ยมันสร้างมาด้วยเหตุผลของการเป็นมงกุฎเจ้าสาวโดยเฉพาะ แล้วคราวเนี้ยก็เราก็กำหนดอายุของมันได้ว่ามันน่าจะประมาณถ้าไม่ใช่ปีแบบหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดที่เป็นปีแรกที่มีการแบบกำหนดชุดเจ้าสาวต้องใส่แบบเนี้ย ก็เลยตั้งสร้างมงกุฎเนี้ยขึ้นมา
อืม
ก็อาจจะเป็นอันใหม่ คืออันเก่าอาจจะพังแล้ว ก็เลยสร้างใหม่ตอนปีหนึ่งแปดแปดสี่ ซึ่งอันนั้นก็คือแบบคนละสมัยกัน แต่ว่าเขาก็บอกว่างานฝีมือเนี่ยจะเป็นงานช่างที่มาจากของรัสเซียเอง ก็คือเป็นงานช่างจากนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก
อืมก็ยังคงเป็นเหมือนงานช่างที่ใกล้เคียงกันใช่
อืม ของเก่าใช่เออ
ค่ะก็ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าที่มาที่ไปมันจะไม่ชัดเจนเนาะแต่ว่ารูปแบบของมงกุฎเนี่ยรูปลักษณ์ image มันเนี่ยคือได้รับการศึกษาอย่างละเอียดนะคะว่าแบบเออชิ้นงานเนี่ยเป็น
มันเห็น หน้าตายังไง
ใช่หน้าตายังไงว่าแบบเออมันเป็นตัวเรือนเงินนะคะแล้วก็มีการประดับเพชร หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า เม็ดเป็นวงโค้งหกวงด้านบนประดับเป็นไม้กางเขนเนี่ย
อืม
แล้วก็ตัวมงกุฎอะค่ะจะถูกบุด้วยกำมะหยี่อย่างดีนะคะแล้วก็ เอ่อ ถึงแม้จะดูแบบว่า อะ ขนาดไม่ใหญ่มาก
มันเล็ก
แต่น้ำหนักมันหนักมากเออ
เออ มันไม่เบานะอืม
กล่าวกันว่าคือเพชรที่ถูกนำมาใช้ประดับมงกุฎเนี่ย มันเป็นของเก่าจากสมัยพระนางแคทเธอรีนมหาราชินีเนาะ อย่างที่เตยบอกนะคะ
อืม
โดยเป็นเพชรที่ใช้ประดับตกแต่งชุดพระองค์นั่นแหละ เออ แต่วันนี้ก็คือถูกเอามาทำเป็นมงกุฎเนาะ
เออ
ซึ่งมงกุฎเนี้ย
ใช่
The Nuptial Crown เนี่ยค่ะ เป็นมงกุฎศักดิ์สูง ถูกเก็บเป็นหนึ่งในส่วนแบบของแบบเครื่องราชกุมภัณฑ์ของพระเจ้าซาร์เลยนะคะจริงๆมันควรจะส่งต่อให้เฉพาะกับผู้ครองบัลลังก์
อืม คนในวังแหละ เออ
ใช่โดยหลังเจ้าสาวมีการเบิกมงกุฎออกไปแล้วเนี่ย ต้องคืน อันเนี้ยคืออย่างที่เตยบอกเลยว่าแบบ
อืม
เออ มันต้องคืนนะ มัน มันหลุดไปไกลขนาดนั้นได้ยังไง
ใช่ ได้ยังไงใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ ซึ่งอลิสแห่ง ไฮช์แอนด์ไรนะคะ ก็คือเจ้าสาวของซาร์นิโคลัสที่สองเนี่ย เขาเป็นหนึ่งในเจ้าสาวยศสูงที่ได้มีโอกาสสวมมงกุฎเนี้ยในพิธีแต่งงาน แล้วก็เป็นซารีนาพระองค์สุดท้ายเลย ท้ายที่สุดเลยที่ได้สวมมงกุฎอันนี้
ใช่ๆ ก็นั่นแหละ <chuckles>
ก็ ก็ปฏิวัติแหละ เอาตรงๆคือพอมันป่ฏิวัติอะ
ใช
มงกุฎมันก็ มันก็ถูกขายในตลาดมืดแหละ อะ ถ้าพูดแบบแปลความจริงอะเออ
อาเอาอันนี้จริงๆใช่คือเขาก็พูดประมาณว่า อะ ตอนนั้นน่ะ หลังจากที่แบบเรา เราหลังจากที่แบบเกิดการปฏิวัติใช่เปล่า มันก็มีของการเข้าไปในกรุเครื่องเพชรของพระเจ้าซาร์ราชวงศ์ต่างๆใช่ไหม
อืม
คือมันมีเครื่องเพชรอยู่เยอะมาก
อืม
อย่างที่เรารู้กันว่าแบบเออรวยมากใช่เปล่า แต่คราวเนี้ยคือเนื่องจากว่าแบบแก๊งโบลเชวิกอะ เขาก็ต้องการเงินในการแบบ
อืม เขาก็ต้องขายอะ
support ปฏิวัติในช่วงแรกๆ เพราะแบบเออต้องสู้กับกลุ่มรัสเซียขาวด้วยที่ต่อต้านเขาอีกเนี่ยจะแบบข้างนอกข้างในเนี่ยสงครามโลกที่หนึ่งก็ยังไม่จบอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
เขาก็เลยเหมือนแบบต้องมาคิดว่าเราจะหาเงินยังไง ก็คือต้องเอาบางส่วนไปขาย แต่คราวเนี้ยเออจะแล้วเขาก็เลยทำ category ง่ายๆว่าอันไหนที่เป็นของที่เขาคิดว่ามันแบบมันสำคัญจริงๆ มันเป็นของที่แบบหายากจริงๆ มันมีงานศิลป์ที่สูงค่าหรือเพชรมันเป็นของที่แปลก เขาจะเก็บไว้เพื่อเป็นสมบัติประเทศให้คนข้างหลังได้เห็น
อืม
แต่อันไหนที่มันธรรมดาไม่โดดเด่นมากเขาก็จะเอาไปขาย ซึ่งสรุปว่าไอ้ Nuptial Tiara เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นมงกุฎศักดิ์สูง แต่ว่าคือหน้าตามันธรรมดา คือถ้าดูมันจะเป็นแค่มงกุฎแบบธรรมดา แล้วเพชรมันก็ไม่ได้แปลกประหลาดอะไรอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็เลยขาย
คือหน้าตามันดูแบบขายง่ายอะ เอาตรงๆอืม
เออเออจริงจริงมันดูแบบอืมก็ขายขายไปเหอะอะไรเงี้ยก็คือขายไปแต่ว่าอย่างบางชิ้นนะเก็บไว้อย่างเช่นอ่าตัวที่เป็น Nuptial Tiara ที่เราเห็นที่มันเป็นเพชรชมพูอันนั้นเขาเก็บไว้เพราะว่ามันเพชรชมพูไงความอลังแบบของมันอ่ะมันต่างจากอันนี้คือถ้าเทียบกันก็ถ้าให้เลือกเก็บอันนึงก็คงจะเลือกเก็บอันนั้นก็ถูกแล้วอะไรเงี้ยคือถ้าถามนะมันก็สวยกว่าจริงๆแต่ว่าหลังจากที่เขาเอาไปขายเนี่ยคือโชคดีอย่างนึงคือเขาไม่ได้แยกชิ้นส่วนมันจะมีบางอันที่เขาแยกเป็นชิ้นแล้วขายเป็นส่วน
อืม อืมใช่ ๆอืม
อันเนี้ยอย่างที่บอกมันขายง่ายคือมันรูปมันค่อนข้างแบบง่ายก็เลยขายไปทั้งอันอย่างนั้นคราวเนี้ยพอมันโดนขายไปใช่ปะอันเนี้ยเราบอกได้เลยว่าเราไม่รู้ว่าใครเป็นนายหน้าคนกลางในตลาดมืดที่เอามงกุฎไปแต่ว่าอันเนี้ยมันไปโผล่ที่ลอนดอนตอนปีหนึ่งเก้าสองเจ็ดก็คือประมาณสิบปีหลังการปฏิวัติรัสเซียใช่ปะคือออกถูกประมูลขายโดยบริษัทที่ชื่อว่าคริสซี่เออคือเป็นบริษัทจัดประมูลใหญ่ของของที่ลอนดอนนั่นแหละเอาไปเอาไปลงหนังสือพิมพ์ว่าเนี่ยจะมีการมีงาน
อืม
auction นะจะมีงานขายของต่างๆที่มาจากราชสำนักพระเจ้าซาร์หนึ่งนั้นคือมีตัวเนี้ยอยู่ซึ่งเป็นอันที่เขาไปเอาไว้ชูโรงเลยว่าแบบเป็นมงกุฎสำคัญเอามาขาย
อืม ไฮไลต์ของวันนั้นเลยอืม
ประมูลเออซึ่งเราอ่ะไม่รู้ว่าปีนั้นน่ะใครที่ประมูลได้ไปมันก็คือหายไปสักพักนึงอ่ะจนกระทั่งว่าต่อมาเนี่ยมีคนดังที่ไปซื้อมาก็คือเออเปียคาเทียซึ่งคนนี้ก็คืออ่ะนามสกุลคาเทียเราก็รู้เนาะเป็น House คาเทียไงคือเขาไปเจอมันที่ร้านขายของเก่าที่ที่ปารีสคือมีคนมาขายเขาก็เลยเห็นก็เลยซื้อช้อนซื้อกลับมาไม่รู้ราคาเท่าไหร่แหละแต่พอได้กลับมาปุ๊บเนี่ยก็เอาไปใช้ในการแบบถ่ายแบบแบบนางแบบนิตยสารคือใส่มงกุฎแล้วใส่เครื่องเพชรอะไรเงี้ยซึ่งแบบก็ก็เป็นที่ฮือฮาประมาณนึงคนก็ถามว่าแบบเอ้ยเอามาได้ยังไงอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเอ้ยเนี่ย
อาดังจริง อืม
ถึงก็จะซื้อมานะ แต่ว่าถ้าวันหนึ่งอ่ะ เออ พระเจ้าซาร์คืนบัลลังก์เขาจะคืนให้ เพราะเขารู้มาของสำคัญอะไรเงี้ย เขาก็ให้สัมภาษณ์ไว้อย่างนั้น
อืม
ซึ่งก็คือไม่เคยมีการฟื้นคืนบัลลังก์พระเจ้าซาร์แต่อย่างใดเนาะ เออ
ใช่ คือต้องบอกว่ามงกุฎเนี้ยค่ะ The Nuptial Crown เนี่ย เขาหายจากการรับรู้ของประชาชนไปอีกหลายปีเลยเนาะ หลังจากหลังจากที่เอาไปถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ยแหละ
อ่า
มันก็หายไป มันก็แบบ อ่ะ ถูกลืมไป มันเป็นคำถามที่ไม่รับการตอบกลับว่าแล้วยังไง แล้วยังไงต่ออะไรเงี้ยเออก็อยู่กับคาเทียไปอะไรเงี้ยค่ะ
เออ ๆก็หายไปใช่
จนกระทั่งน้องเนี่ยกลับมาเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่นะคะ ในปี หนึ่งเก้าห้าสอง บนเวทีนางงามระดับโลกเป็น Miss Universe เลยที่ประเทศอเมริกาเนาะ คือมงกุฎที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานถูกสวมให้กับผู้ชนะที่ครองตำแหน่งสาวงามที่สุดในจักรวาลของปีนั้นนะคะ
อืม
ซึ่งแทนที่แบบว่าสื่อจะสนใจแค่นางงามอย่างเดียวเนี่ย พอเขาใช้มงกุฎเก่าแก่ขึ้นมาเนี่ย มันเลยกลายเป็นประเด็นร้อนเลยแบบว่า
ใช
ฮอตขึ้นมาบนหน้าหนังสือพิมพ์เลยนะ
่
ว่าแบบอ้าว มันถูกต้องแล้วหรอ อะไรอย่างเงี้ยมันดีแล้วหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ มันมันคือเหมือนของโจรนิดนึงอะเอาจริงเออ
ใช่ จริงๆก็คือ พีอาร์ แหละ แต่ว่า bad พี อาร์ ก็คือ พี อาร์ anyway นะคะทุกคน ก็คือเนี่ย
ใช่
มันก็แบบบรรดาผู้เลื่อมใสศรัทธาราชวงศ์เนี่ย ก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันไม่เหมาะสม
อืม
เออ คุณต้องทำอะไรสักอย่างกับเรื่องนี้อะไรเงี้ย แต่ว่าทุกวันเนี้ยมันก็ไม่เคยมีคำตอบที่แน่ชัดออกมาเลยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมงกุฎอะขึ้นไปอยู่บนเวทีนางงามได้อย่างไรนะคะ คือมันก็เป็นไปได้ มันก็มีทฤษฎีที่คน propose แบบว่านำเสนอว่า เฮ้ย ปีแอร์คาเทียอาจจะให้เวทีแบบ
คาเทียให้ยืม
เออ
เออ
เวทีประกวดยืมไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออ
อืม
เพื่อเอามาใช้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่ในปี หนึ่งเก้าหกหก ค่ะ คืออีมงกุฎเนี่ยก็ถูกนำมาประกาศขายอีกครั้งนะ แต่คราวเนี้ยจัดประมูลโดยบริษัทของอเมริกาเอง
อ่า อืม
อืม ชื่อ แพ็คเบนเน็ต ค่ะ ซึ่งผู้ลงทุนซื้อมงกุฎคนสุดท้ายเนี่ย เป็นทายาทมหาเศรษฐีชาวอเมริกัน มาเจอรี่ เมอริเวเทอร์โพสต์ค่ะ
อ่ะชื่อยาวมากใช่เออ
ใช่ ชื่อยาวมาก ถ้าอ่านผิดอย่าตีฉัน เออ โดยเธอคนนี้เป็นคนที่สืบทอดบริษัทด้านอาหารมูลค่ามหาศาลเลยนะ
<laughs> อืม
แล้วก็ยังเป็นภริยานักการทูตสหรัฐประจำสหภาพโซเวียตด้วย
อ
เอือซึ่งส่วนตัวของเธอเนี่ย
ม
คือเธอแบบค่อนข้างที่จะแบบหลงใหลคลั่งไคล้แล้วก็ชอบศิลปะแบบรัสเซียมากๆนะคะ แล้วก็
อ๋อ
จริงๆฉันว่าเขาเป็น collector
อืมอืมก็ก็สะสมแหละอืม
อืมคือเขาเป็น collector ใช่ เป็นนักสะสมของเก่าจากราชวังโรมานอฟอยู่แล้ว ทำให้แบบจริงๆแล้วนอกจากน้องมงกุฎคนเนี้ย
เอออยากซื้อ
ก็ยังมีของอีกมากมายที่ที่ผู้หญิงคนนี้เป็นเจ้าของเนาะ
ใช่ใช่ เขาซื้อมาเยอะอยู่อืม
ใช่ซึ่งหลังจาก เอ่อ มาเจอรี่เสียชีวิตไปเนี่ย ของสะสมทั้งหมดของเธอนะคะ ก็ได้ถูกบริจาคให้กับ Hillwood Museum ในกรุงวอชิงตันดีซี ประเทศอเมริกานั่นเอง ซึ่งน้องมงกุฎของเรานะคะ ก็ประดิษฐานอยู่ที่นั่นจนถึงปัจจุบันใช่
จัดแสดงอยู่ใช่
จัดแสดงอยู่นะคะ จนถึงปัจจุบัน
เออซึ่งมันก็แบบเป็นสิ่งที่น่าสนใจว่าแบบทำไมมงกุฎรัสเซียแบบบางคนก็งงว่าไปอยู่วอชิงตันดีซีได้ไงอะไรเงี้ยแบบประเทศที่แบบไม่มีกษัตริย์แต่เสือกมีกับมงกุฎที่แบบเกี่ยวข้องกับสถาบัน
ใช่
แล้วก็แบบตอนที่ display คือไปดูมาใช่ไหม ก็คือ display มงกุฎอันนี้
อืม
แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นภาพแบบงานแต่งพระเจ้าซาร์กับเจ้าหญิงอลิกซ์ที่เราเล่าไปว่าเออเขาเป็นซารีนาคนสุดท้ายที่ได้ใส่ใช่ป่ะ
อืม
อลิกซ์แห่งเฮสอะไรก็คือใส่มงกุฎอันนี้อยู่อยู่ข้างซาร์อย่างเงี้ย ก็แบบก็บอกว่าเนี่ยคืออันที่ซารีนาเคยสวมนะ คือมันก็มีความแบบเออแปลกๆดีที่มันไปอยู่ตรงนั้น
อืม ไม่แล้วทำไมรัสเซียถึงไม่ขอสิ่งนี้คืนไปอะ
อืม เออ อันเนี้ยคือมีคนถามเราเหมือนกัน แต่เรารู้สึกว่ารัสเซียไม่กล้าขอคืนหรอก
อืม
เพราะคนขายมันคือบอลเชวิกใช่ป่ะ คือเขาขายเองอะ
อ
เหมือนแบบมันืเป็น
ม
คือถามมันจำเป็นไหมที่ต้องขาย เราว่ามันก็คงจำเป็น เพราะว่าแบบปกติหลังการปฏิวัติเสร็จแล้ว มันต้องใช้เงินเยอะในการ maintain สิ่งนั้นให้ยังอยู่ เออ ในหลายๆอย่าง คือต้องขายออกไป แต่แบบคือตอนนั้นมันมันค่อนข้างเป็นแบบเขาขายเยอะอะแล้วมันค่อนข้างเป็นเราจะบอกว่ามันเป็นของโจรมันมันก็เทาๆแต่แบบถามว่าเออรัฐบาลตอนนั้นก็คือเขาตั้งรัฐบาลขึ้นมาแล้วเขาขายเองมันก็อาจจะบอกว่ามันก็คือรัฐบาลที่ที่เอาไปขายเองด้วยหรือเปล่าแต่ว่าก็เท่าที่ผ่านมาอย่างเรายังไม่เคยเห็นคดีว่าแบบว่ารัสเซียขอคืนนะมีคนสงสัยเหมือนกันว่าเอออย่างแบบเนี้ยจะขอคืนไหมก็ก็ยังไม่เห็นแต่ถ้าเกิดว่ามีใครเคยเห็นว่ามันมีการแบบขอคืนวัตถุที่บอลเชวิก
อืม อืม
ซื้อขายไปก็อาจจะมาโพสต์แบบบอกเราได้ว่าแบบมันมีคดีนี้ด้วยนะไม่เคยเห็นอะไรเงี้ยเออเผื่อจะแบบเป็นความเป็นเทปต่อไป
อืม เออก็อาจจะได้อะไรงี้
<laughs> หัวข้อของเทปต่อไปอะไรเงี้ยเนาะอืม
จริง ๆ แล้วถ้าแบบว่าทุกคนไปอ่านดู อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีสมบัติราชวงศ์โรมานอฟอยู่ที่อเมริกาเยอะ
หลายชิ้นเพราะแบบถูกซื้อไปเยอะ
เหมือนกัน ใช่ แล้วก็บางชิ้นคือสำคัญกว่า
กว่าชิ้นนี้ก็มีนะอืม่อืมใช่อันนี้ก็เป็นแค่หนึ่งในชิ้นซึ่งชิ้นเนี้ยมันมันมันน่าสนใจตรงที่มันมาเป็นมงกุฎ
ใช
Miss Universe แบบปฐมฤกษ์ครั้งแรกเนี่ยแหละ
คือทุกคนเห็นแบบ Public แบบ ตู้ม ทีเดียวแหละเออ
เออเออแล้วตอนนั้นที่ที่ใส่ก็คือแบบเป็นเป็นแบบรัดรัดคออ่ะเป็นแบบอย่างเงี้ยแล้วรัดอยู่ตรงตรงคางเพราะแบบมันใส่ไม่พอดีใช่ปะถ้าเกิดแบบก็คือใส่แล้วก็แบบรัดรัดเอาแต่เราคิดว่าหลังจากนั้นมาไม่น่าจะเคยเอามงกุฎที่เป็นของจริงมาใช้มาใช้ใน
อืม
Miss Universe น่าจะเป็น
ไม่เคยเห็นนะคะ
น่าจะทำใหม่หมดเลยไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะมันเป็นดราม่าของครั้งนี้หรือเปล่าหรือว่าแค่ครั้งนี้เขาเอากระแสจริงๆก็เลยแบบเอาของจริงมาอะไรเงี้ยอืมประมาณนี้
อืม เออบทบาทของบอลเชวิกในการรักษาประวัติศาสตร์รัสเซียเองอะ มันเป็นยังไงอะ?
เออคำคำถามที่ดี
เออมันเป็นคำถามที่ดีนะทุกคน ทุกคนคิดว่ายังไงบ้าง เพราะว่าจริงๆบทบาทเขาค่อนข้างจะสับสนสำหรับฉัน คือในขณะเดียวกันคือเขาขาย
สับสนจริง
แต่เขารักษาประวัติศาสตร์บางอย่างเอาไว้ให้ด้วยนะ
อืม
อย่างที่ที่เขารู้ตัวว่ามันเป็นของสำคัญน่ะ
เออเขาไม่ได้ขายหมด
เออแต่ในขณะเดียวกันคือก็ยินดีที่จะขาย
อืม เราว่าเขามองว่ามันแบบมันจำเป็นที่จะต้องแบบเอาเงินของคือจริงๆเวลาปฏิวัติเสร็จแล้วมันต้องใช้เงินอย่างที่บอกคือมันจะมีบางวิธีการอย่างอย่าง
ก็ฟื้นฟูประเทศแหละอืม
อย่างเช่นแบบไปแบบ internal loan หรือ external loan คือไป loan ต่างประเทศมาไปแบบกู้มาแต่คราวนี้น่าจะปฏิวัติมาจะไปกู้ต่างประเทศอะยากเพราะว่าคนไม่ยอมรับยังไม่ยังไม่รับเขาเลยว่าเขาเป็นรัฐบาลที่แท้จริงเพราะตอนยังสู้กันอยู่ยังสู้ไม่เสร็จใช่ปะอันที่สองคือยึดทรัพย์เจ้าแล้วขายของทิ้งก็คือต้องยึดทรัพย์ของที่แบบมีอะแล้วก็เอาไปขายแล้วก็ไปทำอย่างอื่นคือส่วนหนึ่งเอาไปทำเอาไปทำกับปฏิวัติแล้วคือไปแบบไปสู้ให้เสร็จอันที่สองคือเขาก็จะอ้างว่าแบบเป็นการพัฒนาอุตสาหกรรมที่ล้าหลังก็คือเอาเงินของเจ้าเอาของของเจ้าไปขายเพื่อจะเอาสิ่งนั้นเอามากระจายให้โรงงานต่างๆให้มันแบบดีขึ้นซื้อเครื่องจักรเข้ามาอะไรเงี้ยเอออ่ะมันก็ไม่รู้มันมันแล้วแต่จะคิดเออ
อืม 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 อืม
<laughs> อันนี้ก็เป็น
อืม ก็อาจจะต้องดูกันไปอีกในอนาคตเนาะว่าแบบอีกร้อยปีสองร้อยปีอย่างเงี้ยรัสเซียอาจจะขอคืนก็ได้
เรื่องที่ต้องไปคุยกันยาวๆไม่แน่เออก็ไม่แน่อืม
เออถูกปะเพราะว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์ระดับประเทศมันเปลี่ยนแปลงทุกวันนะทุกคน <chuckles> เออ
อืมใช่เราก็ต้องรอดูว่ามันจะเป็นยังไงถ้าขอคืนเนี่ยน่าจะหลายชิ้นอยู่นะอเมริกาเนี่ยเยอะมาก
ใช่ถ้าขอคืนจะอยากรู้ว่าขอคืนชิ้นไหนก่อน
อ่าอ่าอ่าจริงจริงอืม
เพราะเรารู้สึกว่าการพูดครั้งแรกสำคัญมากมันควรจะขอคืนสิ่งที่สำคัญที่สุดอะ
เออ อ่า
ซึ่งอาจจะไม่ใช่น้องคนนี้หรอกใช่แต่ว่าแบบขออะไรคืน
ไม่น่าใช่น้องคนนี้ใช่ อ่าเออติดตามกันต่อไปนะคะ
เอออันนี้ก็เป็นคำถามต้องติดตามกันต่อไปนะคะไม่ไม่แน่ว่าแบบใน อี พี สองร้อยห้าสิบเราจะได้เออเล่า
จะมีถึงเหรอสองร้อยห้าสิบเลยเหรอ
<chuckles> อาจจะได้เล่าว่าแบบเออรัสเซียขออะไรคืนอะไรอย่างงี้
อืมค่ะ
ได้ค่ะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากสำหรับตอนนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวฝากติดตามกันว่าตอนหน้าจะเอาอะไรมาเล่าให้กันฟังบ้างได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ